สวัสด
สวัสดีค่ะเสื้อเสด
ี <laughs>
ขายยังไงคะ
รู้จัก
ขีดละหกสิบบาทกองละร้อยห้าสิบ
นี่ครับ หมูหันที่ปอยเปตกัมพูชานะ เดี๋ยวผมให้ดู
ตลาดน้ำ
โอ้โหตัวใหญ่
เป็นโตเลยค่ะ
ชิมได้นะคะ
ลอง
เจอแล้วนะไม่ได้เจอเห็นแต่อยู่ยูทูบอ่ะ
ลองชิมก่อนไหม เออชิมก่อนชิมก่อน <laughs> อ๋อกุล
ตอนนี้เจอเจอนาน
เจอตัวจริงแล้ว
ใช่ตัวจริงแล้วค่ะ
<laughs>
ไปหลายประเทศเลย
เอา ใช่แล้ว
โอ
ไปเที่ยวหลาย
้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือหมูหันนะครับ
ชิมได้นะคะ
ชิ้นใหญ่น่ากินมากเลยนะ มันเป็นตัวเลยอะ
เอาชิ้นหนึ่งเอาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเหรอ
ชิ้นละหกสิบบาท
ใช่ไหม
โหนี่
ชิ้นเล็กก็ได้
อันนี้คือหกสิบเหรอ อุ้ยดาว
ไม่ใช่ เป็นต้องชั่งก่อน
อ๋อต้องชั่งก่อนโอเค
อ๋อต้องชั่งก่อนเอาชิ้นไหนเลือก
เอาเอาเอานี้นะเอาเนี่ย
อันนั้นก็ได้ค่ะได้
ได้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 อ่า
อันนี้ร้อยสี่สิบหกถ้าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเอา
เอ้ไม่ใช่สองร้อยสี่สิบ
มันเอางี้เรากินไม่หมดอะเรา
สองร้อยสี่สิบ เอาชิ้นเล็กกว่านี้ได้ไหมคะ
กินไม่หมด
กินไม่หมดเอาชิ้นนี้ก็ได้เนี่ย
ชิ้นนี้อ่านี่นี่ตัดอันนี้ให้
เออให้เขาตัดให้อ๋อเขาชั่งเป็นขีดเอา
โอเค โอเคได้
ชิ้นนี้เหรอ
โอเคแค่นั้น
ร้อย ร้อยสิบบาท
โอเค
ร้อยสิบบาท เอาเป็นเงินเรียวเงินเรียว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
มัน
หมื่นหนึ่งพัน
หมูหมูภาษากัมพูชาลิ
จรุกจรุกจรุก
จุดุกจุดุกจุดุกไข่
ครับผม
จุดุกจุดุกจุดุกไข่
อ๋อ นี่ครับ
จุดุกจุดุก
หมูหัน หมูหัน
วันนี้มันธรรมดาเนี่ยนะเดินประเทศลายประเทศตลอดตอนนี้มาถึงนี่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
สัวเสด
ออกุล
เอฟซีเหมือนกัน
<laughs> อุ๊
ออกุ
ออกุล
ลขอบคุณค่ะ
โอ้โห ดูน่ากินมาก
หมูหัน
ชลุกไขว้อ๋อภาษากัมพูชาชลุกไขว้อันอันนี้พี่ใส่อะไรบ้างอ่ะหมักอะไรบ้าง
จุดุกไข่ หมูหันที่กัมพูชา
ตะไคร้แล้วก็
อ๋อตะไคร้กระเทียม โอ้ หอมมากเลย
เอ่อ
อ๋อ ใบมะกรูด
อันนี้ปลาร้าก็มันใส่อะไรนะ
ซีฟู้ดเหรอ
อ๋อ ซีฟู้ด ซีฟู้ด
ซีฟู้ดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไหมคะ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ออกุลขอบคุณค่ะ
โอ้ เดี๋ยวมาลองชิมดู เฮ้ยเขามีนี่ด้วย
มีไก่มีเป็ด
เป็ดเป็ด
เป็ดด้วย
โอ้โห นี่ดาว เดี๋ยวมันต้อง ต้องมายืนกินตรงนี้เลยดิ <laughs>
เออถ้าลองเอิญถ้าเบิ้งอันนี้ดาวหันอันนี้หมูหัน
เอ่อ หมูหัน <laughs> อ่าภาษากัมพูชาแล้วกูชลุก
จรุกจรุกจรุกไวจรุกไว
จุดุกจุดุก
ชลุกไข่
จุดุกไข่
ชลุกไข่
จุดุกไข่
อ่า <laughs> เดี๋ยวจะพูดอะไร
จุดุกไข่
อ๋อ อุ้ยดู
อันนี้ร้อยสิบบาทค่ะทุกคนมาดู
เธอเธอจะจิ้มน้ำจิ้มอะไร
เอาไม่ชิมไหมคะ
อ่า
เอาไม้จิ้ม
เอาน้ำจิ้มหวานเหรอ เออ เดี๋ยวมาลองชิมดู
จุดุกไข่จุดุกไข่มากินจุดุกไข่กันนะคะ
ไม่ใช่จุดุก ชลุก
ชุดุก
<laughs>
ไวจรุกไว
ชลุกขวายอ่า
ชลุกขวายชลุกชลุกขวาย
ไม่
ชลุกขวาย
ออกเสียงไม่รู้ถูกหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมาลองชิมดูอุ้ยระวังระวังโอ้ยดาวอุ้ยต้องกินกับปลาร้าด้วยเหรอ
มีปลาร้าด้วยเหรอ
ใช่ปลา
อ๋อ เอามือโลด <laughs> นี่เดี๋ยวลองชิมดู
ดูหนังกรอบมาก ชุดุกควาย
ภาษากัมพูชาคือหมูนะครับ เป็นยังไง
อืมหนังกรอบกรอบ
โอ้โหน่าละมุนมาก
ว้าว
เนี่ยสังเกตร้านเขาจะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชาเลย
ช่างงัน ช่างงันช่างงัน
ชะงั่น
ឆ្ងាញ់ហ៎
เฮ้ยหมูเขาหอมมาก
អរគុណ អរគុណ អរគុណច្រើន
หมูเขาหมักอย่างดีหอมมากลุง
<laughs> นี่
อืม เฮ้ยเป็นหมูหันที่อร่อยมากชะงันมาก
อันนี้อยู่ตลาดน้ำพุอยู่ที่ปอยเปตนะครับกัมพูชา
ลุงอร่อย
อืม
หนังกรอบมากค่ะทุกคน
โอ้ <laughs> เราลืมน้ำ
โอ้ย เราลืม
ออกุลออกุลอุ้ยน่ารักมากเลย
ลืมน้ำ
วิ่งเอามาให้ด้วย
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะ
หอมมาก ชะงันอยากให้พี่ลุงลองกิน
เดี๋ยวมาลองชิมดู
อร่อยชะงันชะงัน
อื้อหือ
หมูเขาหมักอย่างดีแล้วหนังกรอบมาก
หนังโคตรกรอบ
หนังกรอบเฮ้ยเราจะกินหนังให้ดูอันนี้คือหนังหมูหัน
หนังกรอบมาก โคตรกรอบ
กรอบมาก แล้วหมูเขาหมักอย่างดี
หอม
หอมมาก
โอ้กินกินกับข้าวน่าจะอร่อย
โอ้ยอันนี้หมูหัน อันนี้
คนหัน
แซ่บปะ
หนังกรอบมาก
ชิมปลาร้ายังคะ
อืม เดี๋ยวลองปลาร้าอืม
อ๋อนึกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่มันคือน้ำจิ้มปลาร้า
นี่นี่นี่พี่แค่ให้
อ๋อ อุ้ยดาว
มันคือน้ำจิ้มปลาร้า
ไม่ใช่ซีฟู้ดอันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าพี่เขา present มากเลยอร่อยที่สุด เราต้องอยากลองแล้ว อืม อืม
เข้ากันปะ
ของแท้
แซ่บไหมอ่ะ
อืมอร่อยมาก
แซ่บปะ
ครับ
เฮ้ยทุกคนร้านนี้อร่อยร้านสรีเป่า สรีเป่า
ใช่ไหมอ่านถูกไหม
ไตรเป้า
สรีเป้าอ่า
สรีเป่า สรีเป่าหมูหันแซ่บค่ะอร่อยชะงันมาก
อุ้ยกินกับน้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มปลาร้าโอ้โหแล้วดู
ป้า วะ ใส่อัว
ใส่อัวไหมเออชิมใส่อัวไหม
ป้าโคตรใหญ่
ใหญ่มาก
โคตรไส้อั่วเลย
มีใส่อัวชิมหน่อย
อืมโอ้นี่พี่พี่เขาให้ลองชิม
ลูก
เอาดาวให้เอาให้คุณยายเลยมา
คุณยายกินไหมคะ
อ่าเอาไปเลย <laughs> อุ้ยดาวลองชิมดู
อุ้ยพี่เขาให้ชิมด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ออกุล
อุ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
มามามา
อันนี้คือไส้อั่วค่ะทุกคน
อืม
หอมมาก
หอม
พี่ทำเองเหรอ
ใช่
อืม
หอมมาก
เครื่องแกงถึงมากเครื่องถึงมากอร่อยมาก
อืม พี่คนนี้ทำใช่ไหม
ใช่
ชะ
โอ้
ค่ะทำ
งัน
จังงั้น
คนนี้เก่ง
โอ้โหดู
ชะงันจะนับ
งานจะนะ
อร่อยมากใช่ไหม
พูดถูกไหม
อร่อยมากคืออะไรนะ
อร่อยเออឆ្ងាញ់ណាស់ឆ្ងាញ់ណាស់
ชะงันนะชะงันนะชะงันนะ
ชะงันนะอ่า
อร่อยมากชะงันนะออกุลค่ะออกุล
<laughs> โอ้ดูบัลเริ่ม
ออกุลค่ะออกุล
โอ้ดูบัลเริ่ม